อาเต็มที่ถ้ามีเงิน ลงทุนทำไมแหละหัวใจกล้าหน่อยเดี๋ยวงานและจะกล่อยนะถ้าค่อยเคินอย่ามัวทำรอรีอาถ้ามีเงินเธออย่ามัวแทงกักนะจะรักกันอยากเจอคนจริงใจ เอวมาเอวมามาชุดนี้ อยากเจอคนจริงใจอย่ามีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถว
สวัสดีนะครับผมต๋องนะครับวันนี้นำเสนอนะครับชุด พร้อมเปิดนะครับเผื่อสี่คูณสี่นะครับชุดนี้นะครับ ไม้อัดแท้ทั้งเซตนะครับทั้งกลางทั้งเบสนะครับไม้อัดแท้หมดเลยนะครับชุดนี้ลูกค้าสั่งไว้ในอนาคตเผื่อเพิ่มตู้ได้เลยนะครับสิบแปดนิ้วตัวนี้โครงหล่อหมดนะครับแม่เหล็กสองก้อนนะครับตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์บูมนะครับผมแล้วก็เสียงกลางก็โครงหล่อหมดเลยเสียงกลางสิบห้านิ้วนะครับตัวนี้จะเป็น driver นะครับ driver driver ปากแต่นะครับตัวนี้ใหญ่ นะครับเสียงดีมากๆนะครับตัวนี้ครับผม สิบห้า สองใบกูพินเตอร์นะครับเป็นตะแกรงปั๊มเลยนะครับตัวนี้นะครับตะแกรงปั๊มนะครับสองใบนะครับแล้วก็จะเป็น สิบแปดนิ้วโครงปั๊มนะครับของบูมเรานะครับอีกสองใบ power เผื่อนะครับไม่ใช่สี่คูณสี่นะครับขับหกคูณหกได้เลยนะครับตัวนี้ก็ power หม้อแปลงทั้งเซตเลยนะครับหม้อแปลงนะครับผลิตในไทยหมดเลยนะครับแล้วก็ cross นะครับสองทางให้อีกหนึ่งตัวมีปลั๊กโหลดไฟอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็พร้อมมิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์ เจ็ดช่องไมค์นะครับเอฟเฟกต์แท้นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับผมให้ rack ไปเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็น rack ของ Compact นะครับ rack ของ Compact นะครับตัวนี้แล้วก็จะเป็น ขาตั้งนะครับขาตั้งลำโพงของ Compact เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ อ่ามาตรฐานเลยนะครับเวทีคอนเสิร์ตมินิได้เลยนะครับไม่ใช่มินิแล้วครับใหญ่ๆเดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับตัวนี้ผมให้ ไมค์นะครับไมค์ลอยคู่นะครับตัวนี้ ฟังเสียงนะครับเช็คนะครับเอฟเฟกต์นะครับ เช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบนะครับตัวนี้ได้ไมค์นะครับมากกว่าห้าสิบเมตรอยู่แล้วนะครับอีกสองตัวแถมให้ไปเลยนะครับตัวนี้พร้อมสายนะครับพร้อมสายครับผม นะครับถ้าปิดเอฟเฟกต์นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับถ้าปิดเอฟเฟกต์นะครับถ้าเลื่อนเอฟเฟกต์ขึ้นไปนะครับ ชืบนะครับซาวได้เลยนะครับเก้าสิบเก้าช่องไมค์นะครับเลือกได้เลยนะครับตัวนี้ สวัสดีครับเช็คหนึ่งสองสามทดสอบทดสอบพัดลมนะครับสองตัวคู่นะครับสองตัวคู่ ด้านหลังนะครับสองตัวคู่เหมือนกันนะครับ ชุดนี้นะครับเอาไปเลยครับห้าหมื่นเก้าพันบาทเผื่อนะครับเผื่อสี่คูณสี่ในอนาคตนะครับตัวนี้นะครับ